เล Samui มันโก้ แต่วันนี้อยากโล้กายหยาบขึ้นภูเขาแหม
ฮอดแล้ว
เอาป้ายคือศาลเจ้าเถอะบาดเข้าไปสิออกฮอนบ่ฮึที่นี่ชื่อเสียงโด่งดังนะ เพราะสวยเหรอ เปล่า เพราะทางชันมาก
แต่ถ้าใครย่านเขาก็มีบริการรถมารับส่งเด้อ
พี่ครับพี่ครับ ผมจะห้า
อดทนครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ
ถึงสักที เมื่อกี้กูแทบขมิบลำไส้ใหญ่ วัดอุณหภูมิแล้วเข้ามาเช็คอินตรงนี้ คือที่เนี่ยชื่อว่า The Jungle Club น่ากับซิมี่มองกินเขา แล้วก็ซิมี่รีสอร์ทน้ำได้ความติดป่าติดเขา และนี่คือห้องของเรา เป็นธีมทาซานรักสำราญและสดิ้งจองใน Agoda ได้มา 3,100 บาทเอง ชื่อห้อง Jungle Suite ส่วนนี้ไม่ใช่บ่อกุ้งพลานชัยบุฟเฟ่แต่เป็นสระแช่เก๋ๆส่วนตัวของห้องเรา พร้อมเบาะสีแดงที่การันตี ถ้ามีกระทิงคือวิ่งเข้ามาขวิด100%กุญแจเป็นตะฮักแท้นอนได้2คนรวมอาหารเช้าเด้อ
สรุปแอร์เสียต้องย้ายห้อง ตอนนี้ตัวเมือกมาก
ได้ห้องใหม่แล้วนางกับงามกับหยังอยู่เด้อ มีความโบฮีเมียนผสม loft ปูนสีขาวไฟเหลืองๆกำลังดี แสงคือแบบถ่ายเซลฟี่ลง Tinder เจอปัดขวาแน่นอน มี station ไหบ้านเชียงลำเลียงสู่โซนห้องน้ำด้านหลังอาร์ตก็จะ Pinterest คักแต่บาทนี่ สังเกตเบิงโรงแรมบูติกนี่คือประตูห้องน้ำวาบวามตลอด แต่ห้องส้วมนี่ปลอดภัยดี ตดหัวขี้ได้อย่างไม่ต้องระแวง ทดสอบความแรงซิงค์น้ำไข่แน่อยู่ตัวนี้ ตามธรรมเนียมต่อไปคือฝักบัว
พอใครแน่พอใครแน่ ทดสอบความนุ่มของเตียง เป็นมิตรกับคนสูงอายุแน่นอน เพราะว่าไม่ยวบ
อีกขั้นของความ eco-friendly น้ำที่นี่ทั้งหมดพระเจ้าให้เอาไปกรอกที่ล็อบบี้ฟรีเด้เป็น station ช่วยตัวเอง ถนัดมาก อุ้ย มาแล้วจักรจันทร์มาแล้ว อยู่นี่ห้องพักมีหลายแบบเด้อ มีอันนึงหันหน้าท้าวิวชิลมาก
เห็นแล้วอยากเก็บเข้าคอลเลกชันที่นั่งคำนวณนี่ หิวเข่าก็บ่ต้องย่านอดเด้อสู ร้านอาหารนางก็แซบอยู่ พร้อมวิวสวยระดับขนคิงลุก
เป็นเวิ้งทะเล Samui แบบพาโนรามา
อันกูซะมางึดสีเก้าอี้ทบาทนี่ใดๆล้วนเขียวแดง
ตัดกันยิ่งกว่าดินสอสีสองด้านของ Faber-Castell
ประเด็นคือสั่งอาหารมาเยอะมาก อิ่มมากเป็นงูหลามแดกมาแน่นอน แต่เราต้องไม่ลืมที่จะแดกแล้ว โอ้โหเสียงขี้กระเทอะคาคอ
เรานั่งอยู่ผู้เดียวแหมแต่ข้าเจ้ามีแต่มาสวีทกันเป็นคู่แหมข้างๆร้านอาหารเนี่ยมีสระว่ายน้ำจะเป็นโซนสงวนสำหรับแขกโรงแรมโอกุเหลี่ยมตาสีเบาะพร้อมมุมส่วนตัวไว้นั่งขอยืมเงินเพื่อน มุมเล่นโยคะหรือสีดัดตน
มืดแล้วเราเดินกลับห้อง ในมือก็ถือเหล้าไปด้วย
อุ้ยหนาวอยู่นะนี่ อยู่นี่ไม่ต้องกลัวผี เพราะสิ่งที่เฮี้ยนที่สุดคือยุง
นี่คือห้องตอนกลางคืน โรงแรมที่ดีต้องมีปลั๊กอยู่บนหัวเตียงเด้อ โอ้สมันหลายหม่องหลายจุดเถอะเอาปิดจังไดบาทนี้ เอ้า มีไฟตรงนี้แล้วเหรอเพิ่งรู้
โอ้ยเช้าแล้ว รู้สึกสูงรุงสิงลิงอุ้ยข้าเจ้ามาออกกำลังกายตรงลานโยคีจริง ๆ ด้วย เก้าอี้สำหรับเอาไว้นั่งยืมเงินเพื่อนที่บอกเมื่อคืน ตอนเช้าคือเป็นมุมรับแสงอาทิตย์ปังๆ พลังโยเรมาก โชคดีที่เนี่ยหันไปทางทิศตะวันออก มีมุมชิงช้าให้นั่งแอปสดใสหัวเราะทิพย์เอิร์กอาร์คถ่ายรูปหมาภูเขาหมาภูเขา สรุปที่เนี่ยวิวสวยเหมาะกับคนมา Samui ที่เบื่อชายหาดแต่อยากลองขึ้นเขาบ้าง เดี๋ยวคราวหน้าจะเริ่มพาไปหาอะไรแซ่บๆกินบนเกาะแล้วบ๊ายบาย